สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู caterpillar ครับ โอ้ดูดันเดอร์320 DGC โอ้ นี่ครับ320 DGC ถือว่าเป็นรถที่ ค่อนข้างจะใหญ่นะพี่น้องนะจริงแล้วผมเคยรีวิวว่า รุ่นนี้ เป็นรถที่ค่อนข้างจะสวยแล้วก็ใหญ่ใหญ่กว่า D2 นะครับ โอ้เมื่อกี้นี่ใหญ่ปึ๊กเลยแหละ ไม่ลุยงานอีก เดี๋ยวถอมปลาก่อน อะไรปลา เอาออกบ่ เอามองเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวผมเอารถออกก่อนนะ โอ้
นั่นแล้วก็ใส่หินคุก
เอาออกแล้วเอาหินคุกมาใส่
แล้วพุ่นละก็ เอา
โอ้เฮ็ดจังใดเด้อ เดี๋ยวไปเอารถออกก่อนพี่น้อง เอาดู แคทเปิดนะพี่น้อง โอ้เมื่อกี้นี่1 ลูกบาศก์เมตรแล้วครับ โอ้ผมต้องไปขยับด้วย เอ๊ะ ดูก่อนครับ โอ้น้ำหนักนี่ตัวนี้23 ตันนั่นนะพี่น้องนะ รุ่นนี้นี่ถือว่าค่อนข้างประหยัดน้ำมันเหมือนกัน โอ้ ดูกันชัดๆครับ โอ้ตักใส่พี่หลงเรานะครับ บางๆครับบางๆ ขยายไหลทางครับขยายไหลทางครับพี่น้อง โอ้แข็งครับแข็ง แล้วก็เอา ลูกรังมาบดอัดครับ เอ๊ะทำไมโซ่ดังนะ เวลาเดินนี่320D GC นี่ออกมา หลายปีนะครับ มีฝุ่นนิดนึงครับ <laughs> ว้า เมื่อกี้สวยมากครับ ลงลึกเลย อ๋อ ถ้าดินแข็งก็จะเอาไว้ครับ ดินอ่อนเอาออกไป ใช้เครื่องยนต์6สูบ เทอร์โบ ธรรมดานะ ถ้าเป็น 320D นี่จะ6สูบเทอร์โบ common rail ครับแต่ถ้า 320 GC ก็จะเครื่องยนต์ธรรมดา นะครับ พอ 320D GC ก็จะเป็น 320D 2 นะพี่น้องนะ ตัวนี้เป็นรุ่นพี่นะรุ่นพี่ D2 นะครับก็ถือว่าผมว่าสวยนะ แต่ว่า น้ำหนักเขาจะเยอะหน่อย roller ก็7ตัวครับ carrier 2ตัวไบแท็ก80เซน แม่กระบอกสีดำนะครับ รุ่นนี้ก็ประกอบอยู่เมืองจีน โอ้5 ฟัน เมื่อกี้ก็พอๆกันกับ D2 แล้วครับ โอ้ เวลาเดินเนี่ยโซ่สงสัยจะ รถคันนี้ไม่ต่ำกว่า6 ปีครับ หรืออาจจะ8 ปี มีเสียงร้องนิดๆครับ โอ้สภาพสวยงามครับ ทำงานเร็วดีเหมือนกันเนี่ย เร็วครับตักเร็วครับพี่น้องเพราะว่าไม่จะเจอของแข็งนะ แม่ขึ้นอยู่คนขับด้วย D2GC นี่ค่อนข้างเร็วครับ โอ้ตักใส่พี่หลงนะ FN 5270 สปีด เจอรถขุดถ่ายรถขุดก่อน เดี๋ยวว่ากัน นี่ถ่ายไม่กล้าไปแล้ว เลยเอารถออกนะ เอารถจอดนอกก่อน ไปใส่มาล่ะ
ไปสอบนู้น
โอ
ติ้วนะติวอ่ะ
ติวบ่ อ๋อ
โอ้ยอยู่อ่ะ
นี่บ่ ซ้ายนี่บ่ นี่ครับดูความเร็วของเขา D2GC นี่ถือว่าสอบผ่านนะพี่น้องนะ ใหม่ๆไม่มีแล้วครับ มีแต่เก่านอก หรือเก่าไทยส่วนใหญ่เก่าไทยนะ สีเขาจะออกเข้มๆหน่อย ตักใส่พี่หลงครับ FN 527ตัวนี้น่าจะ195นะ สองเพลา เดินมาพี่ มาพี่ ให้เดินมานี่ คุยกันหน่อย พ้นไปนู่น เดี๋ยวรอคนเดินผ่านก่อน เดี๋ยวตักดินใส่นะครับ
นี่คุยเอา
ดูต่อครับชมต่อ อ้าวเต็มแล้วพี่น้อง พี่หลงจะออกไปทางไหน โอ้ยรถก็เยอะครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนเนี่ยฮ้อนแต่เศร้าเลย ไปแล้วครับ FN 527 10 speed ไปแล้วครับโอ้นะ ดูกันชัดๆเลยครับ โอ้มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับสภาพนี่สวยมากพี่น้องนะ รุ่นนี้นี่ รุ่นนี้น้ำหนักเยอะกว่า D2 โอ้ ทำไมโซ่มันดังแรงจัง ดูกันใกล้ๆแต่ว่าบุ้งกีนี่แน่นเปรี้ยครับ แต่ว่าโซ่ดังเวลาเดินนะ อ๋อเป็นเพราะมันเสียดสีครับพี่น้องเนาะ แม่รถไม่ต่ำกว่า6 ปี 7 ปีนี่ถือว่าสวยมากครับ บดอัดหน่อย บดอัดนะครับ การแต่งหน่อย บูมอาร์มนะไม่ได้เสริมนะพี่น้องนะ น่าจะเสริมภายใน นี่ครับรหัสเขา มีกล้องหลัง ติดกล้องหลังพิเศษครับนี่ ติดพิเศษเลย ถือว่ายังสวยกิ๊กอยู่ครับ สภาพสวยมาก บูทยังไม่แตกครับพี่น้อง แต่ว่าโซ่ดัง ไล่รถใหม่ครับ โอ้เวลาเดินนี่สุดๆครับ กล้องหน้าก็มีพี่น้องนะ โอ้ก็ติดกล้องหน้าหลังเลย โอ้ติดข้างเลยครับ เราติดตั้งพิเศษนะ3 มุมเลยครับ ก็วิดีโอชุดนี้ผมชาติ เจริญทรัพย์ ต้องขอจบด้วย Caterpillar 320 D2 GC ครับ โอ้แรงได้ใจอ่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ